สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูผลการแข่งขันแบดมินตัน All England ในประเภทหญิงเดี่ยวครับ ระหว่างบุศนันทน์ อึ้งบำรุงพันธ์พบกับ TAI Tzu Ying จากไชนีสไทเป มือวางอันดับ1ของรายการ และมือ1ของโลกในปัจจุบันด้วยครับ เปิดเกมแรกทั้งคู่เล่นได้ค่อนข้างดีครับ ทั้ง TAI Tzu Ying และบุศนันทน์แต้มเบียดสูสีกันมาเลยครับ แต่ TAI Tzu Ying อาจจะมี unforced error มากกว่าจากการตีออก โดยจบครึ่งเกมแรกนั้นบุศนันทน์นำอยู่ที่ 11-10 ครับ และเปิดครึ่งเกมหลังมาครับ TAI Tzu Ying นั้นเร่งความเร็วเกมของเธอขึ้นมาครับ ซึ่งก็ได้แต้มชุดมา โดยมาแซงกลับนำอยู่ที่ 13-11 แต่เล่นไปเล่นมาครับ TAI Tzu Ying ก็เกิด unforced error ขึ้นอีกครั้งครับ บวกกับบุศนันทน์ที่มีความเหนียวในเกมรับของเธอเพิ่มขึ้นด้วยทำให้บุศนันทน์กลับมาแซงที่ 15-13 ครับ แต่ทั้งสองก็ยังมี unforced กันไปมาเรื่อยๆครับทำให้แต้มมาเสมอกันที่ 17-17 และก็มาเสมอกันอีกที่ 19-19 ครับ และในแต้มขึ้น game point นั้นเป็นบุศนันทน์ครับที่พลาดรับเบี่ยงตัวออกข้างไปครับทำให้ TAI Tzu Ying ขึ้น game point ก่อน และก็เก็บแต้มสุดท้ายจากการหลอกหน้าไม้เปลี่ยนทางทำให้บุศนันทน์นั้นหลงครับ แพ้ไปก่อนในเกมแรก 21-19 ครับ เปิดมาในเกมที่2นะครับ บุศนันทน์ใช้ความเร็วเล่นงาน TAI Tzu Ying บวกกับความเหนียวในเกมรับทำให้ TAI Tzu Ying พลาดไปหลายแต้มเลยครับ ก็เป็นบุศนันทน์นำมา 5-2 ครับ และ TAI Tzu Ying ก็ไล่ตามเรียกว่าชุดใหญ่เลยครับ จากความแม่นของเธอและความผิดพลาดของบุศนันทน์โดยกลับมาแซงเป็น 10-5 ครับ และครีมก็เบรกแต้มของ TAI Tzu Ying ไว้อีกครั้ง โดยไล่มาเป็น 7-10 แต่ก็เป็น TAI Tzu Ying ครับ ที่ยังขึ้นนำช่วงพักครึ่งแรกของเกม 2 ไปด้วยสกอร์ 11-7 ครับ และช่วงหลังพักครึ่งเกม 2 นะครับ บุศนันทน์ใช้เกมบุกทำแต้มจาก TAI Tzu Ying ตามขึ้นมาเป็น 10-11 ครับ และก็มาแซงได้จากการเช็คลูกออกที่ผิดพลาดของ TAI Tzu Ying โดยขึ้นนำที่ 15-14 ครับ และช่วงท้ายเกมครับ ความผิดพลาดของทั้งสองก็ยังมีพอๆกันครับทำให้มาเสมอกันอีกที่ 18-18 และในช่วงท้ายเกมครับ บุศนันทน์ได้แต้มจากความผิดพลาดของ TAI Tzu Ying อีกครั้งถึง 2 แต้มทำให้ขึ้น game point ก่อนเป็น 20-18 ครับ และ TAI Tzu Ying ก็ใช้ความเก๋าครับ ไล่ตามมาตีเสมอที่ 20-20 และจังหวะการเล่นที่สามารถคุมลูกขนไก่ได้อย่างยอดเยี่ยม ก็ทำให้กลับมาแซงเป็น 21-20 ครับ และก็เก็บแต้มที่ 22 ไปได้จากการหลอกตัดครับ จบเกม TAI Tzu Ying เอาชนะบุศนันทน์ไป 2-0 เกมครับ 21-19 และ 22-20 ผ่านเข้ารอบ quarter final ต่อไปครับ แม้ว่าบุศนันทน์จะแพ้ไปนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่ยอดเยี่ยมเช่นกันครับ ก็ต้องชื่นชมในความทุ่มเทของเธอด้วยครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดแมตช์นี้ ก็คงแอบมีความรู้สึกเสียดายกันอยู่บ้างอย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ